สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับยายจันทร์อีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้มาเตรียมสิห่อข้าวน้อยข้าวใหญ่บุญข้าวกายศาสตร์บ้านสงเปือยบ้านยายจันทร์ เตรียมอุปกรณ์ของหลายๆ อย่างหลายแนวเนาะค่ะ เตรียมมาตัดใบตองไว้ ผลไม้ที่เฮาซื้อมาก็มีหลายอย่าง หลายอย่าง ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อย ผลไม้ซื้อมาจากตลาด นี่ก็เป็นส้มโอนะคะ ส้มโอก็สิปอกไว้ เตรียมไว้ ซื้อมาทุกอย่าง อ้อยก็ใส่อย่างละหน่อยละจ้ะ มีข้าวเม่าก็มี นี่ก็เป็นข้าวเม่า มันหนึ่ง มันหนึ่ง เผือกหนึ่ง กอยหนึ่ง ฟักทอง นี่ก็เป็นเผือกนะคะ เผือกจีน ก็เป็นมันแก้วบ้านเฮานึ่งเรียบร้อยแล้ว นึ่งแล้วเตรียมไว้ถ้าห่อ ทุกอย่างทุกแนวพี่น้อง ใส่ห่อข้าว บัดนี้ก็มาตัดใบตอง ยายจันทร์ก็สิเตรียมตัดใบตองไว้ก่อน ก็สิเริ่มห่อเนาะ ตัดใบตอง เฮาก็ไปกอตองมาแล้ว เฮาก็มาเซ็ต มาเซ็ตไว้ เซ็ตไว้เตรียมถ้าห่อข้าวน้อยข้าวใหญ่ ก็บ่ได้ห่อหลายดอกพี่น้อง ใบตองก็อันใดงามๆ เฮาก็เอาไว้ก่อนเนาะ เอาไว้ถ้าไปห่อ เตรียมไว้ก่อน ใบตองใหญ่ๆ เอาไปรอง เอาไปรองที่เฮาสิวางข้าวห่อข้าวน้อยข้าวใหญ่นั่นแหละ ตอนไปวัด ใบตองใหญ่ๆ นี่เฮาก็สิเอาไว้ถ้าไปฮองเนาะ พับไว้ก่อน สิเอาอันใดที่ว่ามันแตกแล้วมาเซ็ตออก สิมาตัดไว้ อันหนึ่งก็ห่อหมากห่อพลู เป็นห่อข้าวน้อยข้าวใหญ่ ตัดใส่กันไว้ ถ้าห่อหมากห่อพลู อันใดมันน้อยเฮาก็ฉีกออก เตรียมเฮ็ดไว้ละจ้ะ พ่อแม่พาเฮ็ดเนาะ แตะเก่าแตะก่อน พ่อแม่เพิ่นพาเฮาเฮ็ด เฮาห่อ เฮาก็เฮ็ดไว้ไปนำเพิ่นนั่นล่ะ ส่ำนี้ก็ห่อได้ละ เตรียมไว้ ตองก็ตัดมาหลายอยู่จ้ะ สองก้าน สามก้าน ห่อหมากห่อพลูมันก็บ่ได้ใส่ใบตองหลายดอกเนาะค่ะ ใช้ใบตองไม่เยอะเท่าไหร่หรอกในการห่อหมากห่อพลูสี่อันนึงพี่น้องห่อสี่ หมากพลู บุหรี่หมากพลูบุหรี่ ใบตองใหญ่ๆใบตองใหญ่ๆงามๆเก็บไว้ก่อน เพราะว่ามันเยอะอยู่มันใช้ไม่หมด เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะตามเฮานั่นแหละเฮ็ดไป ยายจันก็เฮ็ดบ่ค่อยเป็นปานใดพี่น้องมาเพิ่ง เฮ็ดนำพ่อนำแม่เพิ่นพาเฮ็ด แต่ว่ามื้อนี้สิยากแน่สิได้ห่อ นึ่งข้าวต้มข้าวนมเฮ็ดข้าวต้มขนมไปวัดนำแต่เฮาบ่ เฮ็ดเฮาก็ซื้อเอาเนาะซื้อเพิ่น ข้าวต้มก็ซื้อเอาขนมก็ซื้อเอา นี่ก็จะเป็นการตัดตอง ตัดตองไว้ถ้าห่อ อันใดบ่งามเราก็ดึงออกซะ ตัดไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเลือกเอาจ้ะพี่น้อง ตัดไว้เยอะๆก่อนอันใดบ่ดีเราก็เลือกเอาเนาะ อันนี้คือเป็นการห่อข้าวน้อยข้าวใหญ่ เป็นบุญกายศาสตร์ประเพณีอีสานบ้าน ของยายจันนี่สิเฮ็ดที่หลังเพิ่น บ้านอื่นเพิ่นเฮ็ดไปแล้วเพิ่นเฮ็ดก่อนเนาะบ้านยายจันเฮ็ดที่หลัง เฮ็ดตามหลังกันไม่เฮ็ดบ่เฮ็ดพร้อมกัน บุญนี่บ่มีไผปั่นแจก พี่น้องเราต้องเฮ็ดเอง แต่ละครอบครัว เฮ็ดของไผของมัน อุปกรณ์ของเรา ชั่วที่เตรียมแล้วก็คือสิค่ำพุ่นละพี่น้องค่อยสิแล้ว เพราะว่ายายจันทร์เริ่มค่อยๆทยอยเฮ็ดไปเนาะ เฮ็ดคนเดียวไม่ได้ไปร่วมทำกับใคร เฮ็ดอยู่ผู้เดียวเฮ็ดอยู่บ้านเจ้าของ ตองสวยๆนี่เอาไว้ก่อน เอาไว้ห่อข้าวใหญ่ <laughs> ใบตองมันต้นใหญ่เนาะเลยงามพี่น้อง ใบตองใบใหญ่ใหญ่นี่ โอเค คลิปนี้ก็จบส่ำนี้ละจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณในการรับชมนะคะ